สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาดูนะคะ วิธีการใช้ตู้กาแฟของเรานะคะ ตู้กาแฟของเรานี่นะคะ เราสามารถใช้เหรียญ5เหรียญบาท เหรียญ10นะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ขั้นตอนการใช้งานก็คือว่าเรานะคะก็เปิดประตูเข้าไปนะคะ เตรียมเหรียญนะคะ อาจจะเป็นเหรียญ10ก็ได้ เหรียญบาทก็ได้ เหรียญ5ก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ หยอดเข้าไปตรงนี้นะคะพอหยอดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เลือกเมนูนะคะ ว่าเราจะเอาเมนูไหนดีนะคะตอนนี้เราเลือกเอสเปรสโซ่นะคะ เดี๋ยวเราลองกด ปุ่มเอสเปรสโซ่ดูนะคะ โอเคพอกดปุ๊บนะคะ แก้วก็จะตกลงมาแบบนี้นะคะ ประมาณ 10 วินาทีนะคะ ที่ เครื่องจะทำการผสมชงกาแฟให้เราเอสเปรสโซ่ให้เราอย่างอร่อยเลยนะคะ แค่ 10 วินาทีนะคะ คนที่เป็นเจ้าของตู้นี่นะคะ ก็จะได้กำไรทันทีเลยนะคะ 5 บาทนะคะ พอมีเสียงสัญญาณดังติ๊ดนะคะ เราก็หยิบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ เกือบเต็มแก้วเลยนะคะ 10 บาทนะคะ ได้เยอะมาก แล้วก็จะมีฟองด้วยนะคะ แล้วความร้อนนะคะ 80 องศานะคะ ดื่มได้เลยนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคนนะคะที่อยากจะทำธุรกิจกับเรานะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้เพียงแค่ซื้อโมเดลธุรกิจ เพียงแค่1ตู้เองนะคะ ก็สามารถได้สิทธิ์กันเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ ก็มีสิทธิ์ขายแฟรนไชส์ได้เลยนะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ ต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ แล้วก็ สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ เพราะว่าตู้ของเรานี้เป็นธุรกิจที่เป็นการแบ่งปันกันนะคะ วันนี้ถ้าเราไปตั้งทำเลดีๆนะคะ 3-4 เดือนคืนทุนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ขายง่ายมากนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ราคาถูกแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ เราขายแค่แก้วละ10 บาทเองนะคะ ตั้งที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราใช้ในที่น้อยมากนะคะ ความกว้าง 50 เซนนะคะ ความลึก 60 เซน ความสูง 170 เซนแค่นั้นเองนะคะ สามารถตั้งได้ทุกที่นะคะ ค่าเช่าก็ถูกมากๆด้วยนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ รออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ